สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำขนมของเล่นกันนะฮะ นะฮะเป็นแบบเนี้ย ทำแบบนี้นะฮะ ออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย นี่เราแกะเสร็จหมดแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลย ข้างในออกมาก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาทำกันเลย
มันมีซองสี ฟ้า แล้วมีอีกไหม แล้วก็มีเรนโบว์นะคะ เราต้องโรย
อันนี้คือช็อกโกแลตนะฮะ แต่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น
อะไร
อะไรครับถุงมันฉีกได้
โอเคค่ะ ก็ต้องเอาอันนี้
ไว้ในถาดแบบนี้นะครับ
หัดร่องที่ใหญ่ๆอะค่ะ
อันใหญ่นะฮะ ไว้แบบนี้นะฮะ ให้มัน มันจะมี มันจะมีหกอันนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอา
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
เคใส่
กับอันนี้
กับเรนโบว์
อัน เรนโบว์จะ เรนโบว์นะฮะ เดี๋ยวเราแกะช็อกโกแลตกันก่อน
แล้วก็บีบลงไปเลย โอเค ตอนนี้ก็บีบลงไปแล้วนะคะ ค่อยๆบีบลงไปดีกว่า
เอาแค่บีบยังไม่หมดถุงก็พอนะฮะ ตอนนี้เรากำลังตอนนี้เราเทช็อกโกแลตใส่เรียบร้อยแล้วฮะ
เละ
แล้วเราจะเทเรนโบว์กัน
อุ้ย
กระจายหมดเลยนะ เวลาแกะต้องระวังนะ
แต่ก็เทได้สำเร็จนะคะ
เห็นไหมครับ
โอเค มันมีมาจิ้มฟันมาให้ด้วย
อันเดี๋ยวเราจะ
แล้วเราก็จิ้ม เข้าไป
จิบอันนี้เข้ามาแล้วจิ้ม
ไม่ต้องลึกมากเออ
ประมาณนี้นะ
แล้วก็จิ้มช็อกโกแลต
แล้วเรา จิ้ม จิ้มประมาณนี้ก็พอนะฮะ ไม่ต้องจิ้มเยอะพอมันแบบนั้นก็ปักออกนะฮะ แล้วก็จิ้มเรนโบว์แบบนี้นะฮะแล้วก็กินได้นะฮะ
แล้วก็จิ้มเรนโบว์ สรุปสีเหลืองๆคืออะไรเอ่ย เหมือนซูกัสหรือเปล่า
ผมก็ขอลาไปกินก่อนนะครับ
เดี๋ยว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย